สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกน้อยเกษมราษฎร์ค่ะ เอ่อเมื่อกี้พี่ออยซาวเสียงแล้วว่าใครใครเป็นลูกเกษมราษฎร์นี่ถามอีกทีใครเป็นลูกช้างบ้าง ใครเป็นลูกช้างบ้าง รู้ไหมทำไมถึงเราถึงใช้สัญลักษณ์ลูกช้าง ดูที่โลโก้เห็นไหมคะโลโก้เรามีลูกช้างชูคบเพลิงอยู่ข้างในนะคะอันนี้เป็นการให้เกียรติสถาบันของผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลและเราก่อตั้งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นแห่งนี้มาครบรอบ สิบสาม ปีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้จริงๆเป็นปีที่เก้าสู่ปีที่ สิบสี่ แต่เราจัดงานนี้ทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง เพราะว่ามีบางปีที่สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยอย่างเช่นปีที่แล้วเราก็แพลนที่จะจัดแต่ต้องยกเลิกเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ไข้หวัด สองพันเก้า กำลังระบาดนะคะเราก็เลยไม่อยากให้ลูกน้อยลูกช้างของเราต้องเข้ามาเสี่ยงในโรงพยาบาลเราก็เลยยกเลิกการจัดงานนะคะแต่ปีนี้สถานการณ์โอเคละเราก็เลยจัดงานเหมือนเดิมในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะจะมีทั้งสาระในด้านในเชิงวิชาการที่คุณหมอจะมาพูดแล้วก็มีเชิงบันเทิงนะคะเช่นการแสดงของอนุบาลเข็มทองเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็มีเรื่องของสันทนาการระหว่างครอบครัวจะเป็นกิจกรรมอะไรคงต้องรอดูในช่วงถัดไปนะคะในวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะได้แก่ เอ็น ฟาคิด ก็คือนมดีๆที่ให้ลูกๆเราได้ดื่มนะคะอันที่สองคือ เอฟ แอนด์ เอ็น รังนกอันนี้ก็คงจะ บำรุงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนในครอบครัวนะคะ กรุงไทยแอคซ่านะคะบริษัทประกันแล้วก็ Sanofi Pasteur อันนี้เป็นตัววัคซีนนะคะที่ใช้ในโรงพยาบาลสุดท้ายก็คือ เอส แอนด์ พี ขนมเค้กนะคะเบเกอรี่ที่วันนี้ให้ขนมเค้กมาสำหรับให้ลูกๆเราได้ตัดขนมเค้กฉลองวันเกิดสำหรับคนที่เกิดในเดือนนี้มีใครเกิดในเดือนกรกฎาคมบ้างคะ ใครเอ่ย พี่ไม่เกี่ยวเอาลูกช้างสินะคะซึ่งเราจะคัดเลือกมาแล้วก็ให้โอกาสในการที่จะได้เป่าเค้กของเราในวันนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็คงจะขอให้ดำเนินการตามตามลำดับการที่ท่านได้รับในวันนี้ไปเลยขอขึ้นเวทีให้พี่ออยพี่โอค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็นะคะขอสวัสดี คุณพ่อคุณแม่นะคะที่มางานของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ในครั้งนี้ แล้วก็สวัสดีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทุกท่านนะคะดิฉันสุภรักษ์นะคะ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของพัฒนาการของลูกน้อยของเรากัน ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คือ เด็กเล็กๆเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างพัฒนาการเนี่ยได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ซึ่งทีนี้เนี่ย วิธีการจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความฉลาดเนี่ย นอกจากพันธุกรรมแล้วสามารถสร้างได้ข้างนอกค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้พันธุกรรมเนี่ยเรารักคนนี้แล้วเนี่ยฉันก็จะแต่งงานกับคนนี้แน่ๆฉันไม่เปลี่ยนใจเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ นอกเหนือจากพันธุกรรมจะมีผล ยังมีอีกสองสิ่งที่สำคัญที่มีผล คือสิ่งแวดล้อมหรือการเลี้ยงดูและการกระตุ้นรวมทั้งอาหารที่เหมาะสมด้วยนะคะ อันนี้เราเลือกได้นะเรามาดูสติปัญญาของเด็กซะก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือหน้าตาสมองนะคะ สมองของเด็กที่เพิ่งเกิด จะเห็นว่าเป็นไงคะ เส้นใยนิดเดียว การเชื่อมต่อสัญญาณประสาทมีนิดเดียวนะคะ เพราะเซลล์ก็ยังใหม่ยังไม่ได้รับการกระตุ้น แต่เมื่อเด็กโตขึ้นนะคะ พออายุหกขวบเท่านั้นแหละนะคะ ดูเส้นใยประสาทนี่คะ เพิ่มขึ้นมากมายยิ่งถ้าเส้นใยประสาทเชื่อมต่อกันมากเท่าไหร่ เด็กยิ่งมีความฉลาดมากขึ้นเท่านั้นนะคะ แล้วไอ้เส้นใยที่มันเพิ่มขึ้นที่มันมาจากไหนล่ะคะ อันที่หนึ่งมาจากอาหารที่เหมาะสม อันที่สองมาจากการกระตุ้น การกระตุ้นด้วยวิธีแบบไหน เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ นะคะ เพราะโภชนาการที่สำคัญเรามาดูโภชนาการนะคะ โภชนาการที่สำคัญเนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโต นอกจากตัวและสมองและด้วยนะคะ ซึ่งสมองเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะมีพัฒนาการเร็วกว่าผู้ใหญ่นะคะ และอย่างหนึ่งถ้าเด็กได้รับอาหารที่ไม่เหมาะสมเมื่อไหร่ จะมีความเสี่ยงต่อการเติบโตและสติปัญญาทันทีนะคะ บางคนไหวตัวทันแก้ได้ภายในสามขวบปีแรก ถ้าแก้ได้ทันหายค่ะ เด็กสามารถพัฒนาต่อได้ แต่ถ้าทิ้งเอาไว้มากกว่านั้น จะเป็นการมีสติปัญญาแบบนั้นแบบถาวรไปเลยนะคะ เพราะ ไอ คิว ที่วัดเด็กเด็กเล็กๆเนี่ยถ้าวัดได้เท่าไหร่ เมื่อโตขึ้น ไอ คิว ก็จะเท่านั้น นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงน้อยมาก ถ้าการเลี้ยงดูไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ จะเห็นว่าช่วง หนึ่งแรกเกิดตั้งแต่อยู่ในท้องแม่นะจนถึงสามขวบปีแรกนี่เป็นไงคะ เป็นเวลาหรือเป็นโอกาสทองคำของคุณแม่นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ให้อาหารที่ดี ให้การเลี้ยงดูที่ดี ให้ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะคะมันมีการพัฒนา แล้วจนกระทั่งเด็ก แรกเกิดหนึ่งขวบสองขวบสามขวบเนี่ยนะคะรับรองได้เลยค่ะถ้าสติปัญญาตอนนี้มาดีปั๊บนะคะอายุเท่าไหร่ก็ ไอ คิว ดีค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยจึงเป็นเวลาที่แบบเป็นโอกาสทองทีเดียวนะคะ นะคะสารอาหารที่สำคัญอะไรที่ดีเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกคะ นมแม่ดีที่สุดถูกต้องครับแหมน้องนะช่วยตอบนะคะคืออันนี้เป็นหน้าม้าของเราเองนะคะเราเชิญมานะคะน้องน่ารักมากขอบคุณนะคะนมนมแม่ดีที่สุดไม่มีอาหารใดที่ดีกว่านมแม่อีกแล้วนะคะนมคนก็เหมาะกับนมคนนะคะเพราะนมแม่เมื่อเอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดูนะคะจะเห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตที่วิ่งได้ เชื่อไหมคะสิ่งมีชีวิตที่วิ่งได้อันนั้นคือเม็ดเลือดขาวค่ะมีชีวิตนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า living leukocyte นะคะเม็ดเลือดขาวที่มีชีวิตอันนี้แหละที่ไปเติมภูมิคุ้มกันให้กับคุณลูกนะให้แข็งแรงซึ่งนมวัวไม่มีวันทำเหมือนเด็ดขาดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณแม่ให้นมลูกเนี่ยอย่างน้อย สี่ถึงหก เดือนจะช่วยให้น้องเนี่ยมีพัฒนาการหรือมีภูมิคุ้มกันเนี่ยดีมากๆจะสังเกตว่าเด็กที่กินนมแม่ตั้งแต่แรกเกิดมักจะแข็งแรงกิน สี่ถึงหก เดือนก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับภูมิคุ้มกันอันนั้นแต่ยังไงก็ตามองค์การอนามัยโลก แนะนำให้กินนมแม่จนถึงอายุขวบขวบครึ่งเลยนะคะถึงขวบครึ่งเลยนะคะ นมแม่ดีที่สุดแต่อย่างไรก็ตามก็มีคุณแม่บางท่านที่ไม่สามารถให้นมแม่ได้นะคะด้วยเหตุผลอันใดก็ตามเช่นเช่นอะไรคะ คุณแม่ทำไงนะ ไม่มีน้ำนมไม่มีนมมีวิธีทำให้มีได้ค่ะเขามีวิธีกระตุ้นนะคะคุณหมอเขามีวิธีกระตุ้นนะคะ ไม่มีเวลาไม่เป็นไรคุณแม่ไปทำงานนะคะลางานได้สามเดือนไม่เป็นไรค่ะเขามีวิธีบีบน้ำนมเก็บแช่ตู้เย็นไว้ขอให้ทำอันนี้ซะก่อนที่แน่ๆคุณแม่ที่ให้นมลูกไม่ได้คือคุณแม่ที่เป็น เอช ไอ วี นะคะให้นมลูกไม่ได้ที่เหลือควรจะให้นะคะอย่างน้อยๆก็หกเดือนนะคะได้ภูมิคุ้มกัน ทีนี้นะคะพอนมแม่ดีที่สุดแล้วเราให้นมแม่ไปในนั้นมีสารอาหารครบถ้วนในเรื่องของการพัฒนาสติปัญญาและเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ นะคะนี่ไงคะนมแม่เป็นมาตรฐานทองคำนะคะเขาเรียก gold standard นะคะนมวัวทุกชนิดนะคะนมผสมไม่ใช่นมวัวนมผสมทุกชนิดที่เป็นนมผงสำหรับทารกเนี่ยจะพยายามทำให้เหมือนนมแม่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกนมแม่เอ่อเราเลือกนมวัวแทนนมผสมแทนนมแม่ก็ขอให้เลือกยี่ห้อที่ใกล้เคียงนมแม่ให้มากที่สุดนะคะ